สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้ครับก็จะมาคุยนะครับเรื่องการจอดรถติดไฟแดงนะครับ ว่ามือใหม่นะครับเราต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ แล้วก็ มีวิธีการอะไรยังไงนะครับ เพื่อบางทีเราเมื่อยเท้าเมื่อยน่องนะครับ ในบางทีเราไปออกกำลังกายมานะครับ เรา ขาอาจจะเป็นตะคริวอาจจะใช้พลังงานขามากเกินไปนะครับ เราจะมีวิธียังไงในการลดความปวดเมื่อยนะครับ มีฟังก์ชันอะไรในรถที่จะช่วยนะครับ ให้เรา ลดการปวดเมื่อยนะครับ ลดการใช้งานของเท้าได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผมนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จอดติดไฟแดงนะครับ เ เวลาเราจอดติดไฟแดงเนี่ย มีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามาว่า เราควรจะใส่เกียร์อะไรดีนะครับ ควรจะทำยังไงดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับจอดติดไฟแดงอยู่นะครับ แล้วก็ ไฟแดงไม่นานนะครับ ก็เท้าอยู่ที่เบรกเกียร์อยู่ที่เกียร์ D นะครับ ง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ สำหรับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะครับ ก็คือจอดอยู่ที่ หยุดรถนะครับ อยู่ที่เกียร์ D แล้วก็เท้าอยู่ที่เบรกแค่นั้นเองครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับรู้สึกเมื่อยนะครับ ก็ อาจจะใช้เบรกมือเข้ามาช่วยนะครับ ดึงเบรกมือขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ถ้ารถเพื่อนๆนะครับมี auto brake hold นะครับ ก็ใช้ auto brake hold นะครับ อ่าเดี๋ยวสำหรับ เดี๋ยวผมจะใช้อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับสำหรับ auto brake hold นะครับ มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับรถติดนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำครับ สำหรับ auto brake hold นะครับ อ่าสำหรับรถบางคันที่มี auto brake hold นะครับ นี่นะครับ นี่ครับที่เขียนคำว่า ที่เขียนคำว่าโฮนะครับ นี่ครับอ่าเมื่อเรากดนะครับ นะครับ กดเบรกโฮนะครับเท้าอยู่ที่เบรกนะครับ พอเรากดเบรกโฮนะครับ ตัวไฟสีส้มก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเราจะไปต่อนะครับ เรากดคันเร่งครับ นะครับ ตัวโฮก็จะหายไปนะครับ นะครับ แต่คำว่านะครับ แต่สัญลักษณ์ โฮนะครับ สีเขียวยังอยู่นะ นั่นหมายความว่า ระบบเบรกโฮยังทำงานอยู่นะนะครับ พร้อมพร้อมที่จะทำงานนะครับ เมื่อเราเมื่อรถจอดอยู่นิ่งหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็เราเหยียบเบรกนะครับคำว่าโฮสีส้มก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ปึ๊บนะครับ เมื่อรถจอดหยุดนิ่งนะครับคำว่าโฮก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่คือ auto brake hold นะครับ เมื่อรถไหลนะครับ เราก็เหยียบคันเร่งครับนะครับคำว่าโฮสีส้มก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ไหลไปเลยครับ เติมคันเร่งไปครับ อันนี้ก็จะช่วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่รถติดติดหรือว่าติดไฟแดงนะครับ นะครับเบรกโฮก็จะโฮไว้นะครับ ก็คือ เบรกก็จะทำเบรกโฮก็จะทำงานนะครับนี่ครับ เราก็ยกเท้าออกจากเบรกได้เลยนะครับ เมื่อเบรกโฮทำงานนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเมื่อยเท้านะครับ ก็ยกเท้าออกจากเบรกได้เลยนะครับ และทีนี้เราก็รอนะครับ รอจนกว่ารถจะเคลื่อนหรือรอไฟเขียวนะครับ ถ้ารถเพื่อนๆนะครับ มีระบบนี้ก็จะสบายหน่อยนะครับ การใช้งานก็จะสบายนะครับ ในการใช้เบรกโฮนะครับ เเราก็ไม่ต้องมาเมื่อยเท้านะครับ เหยียบเบรกนะครับ เกร็งเท้านะครับ ข้อดีนะครับเวลาเพื่อนๆไปออกกำลังกายมาไปวิ่งจ็อกกิ้งมานะครับขับรถมานะครับบางที ไปวิ่งมาแล้วเหนื่อยนะครับขา ขาเกร็งนิดนึงนะครับเราวิ่งเยอะไปหน่อยอย่างเงี้ยถ้าเราใช้เบรกโฮนะครับพอช่วงระยะที่เราเบรกเนี่ยนะครับมันก็ ถ้าเราไม่มีเบรกโฮนะครับ มันก็จะเมื่อยน่องหน่อยนะครับเมื่อยเท้าหน่อยนะครับ ก็ ถ้าเรามีเบรกโฮนะครับ เบรกโฮก็จะทำงานนะครับแล้วก็เราก็ยกเท้าออกจากเบรกนะครับแล้วเราก็พักพักเท้านะครับเราก็จะไม่เกร็งกล้ามขานะครับกล้ามน่องนะครับ กล้ามน่องก็จะไม่เกร็งนะครับเราก็จะไม่ปวดมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเรา สำหรับเพื่อนๆไม่มีแหละครับอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วสำหรับเพื่อนๆบางคนล่ะนะครับอาจจะบอกว่าเอ้ารถฉันไม่มีเบรกมือแล้วฉันจะใช้ยังไงดีล่ะนะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ รถติดๆนะครับเมื่อยเท้านะครับแล้วเบรกโฮไม่มีนะครับในรถไม่มีระบบเบรกโฮนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้นะครับเบรกมือได้นะครับก็คือดึงเบรกมือขึ้นมานะครับแล้วก็ปล่อยเท้าออกจากเบรกได้นะครับแล้ววิธีการใช้เบรกมือใช้ยังไงนะครับเบรกมือนะครับเวลาดึงเบรกมือนะครับไม่ต้องกดปุ่มตรงปลายนะดึงขึ้นมาเลยดังกรึกนะครับ ดึงขึ้นมานะครับดึงขึ้นมาเลยนะครับดึงขึ้นมาเท่าที่จะดึงได้นะครับแล้วก็พอดึงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ยกเท้าออกจากเบรกได้เลยนะครับทีนี้ รถด้านหลังนะครับก็จะยวบนิดนึงเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะนะครับมันก็จะเป็นธรรมชาติของมันนะครับแล้วก็พอเราดึงเบรกมือเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ทีนี้พอรถไหลล่ะหรือว่ารถไฟเขียวล่ะนะครับเราจะทำยังไงต่อครับ เราก็นะครับ ยกเท้ามาเหยียบที่เบรกก่อนนะครับยกเท้ามาเหยียบที่เบรกก่อนนะครับแล้วก็เมื่อเท้าอยู่ที่เบรกเหยียบเบรกลงไปแล้วนะครับแล้วก็มือนะครับเราก็กดปุ่มนะครับ กดปุ่มนะครับแล้วก็ ปลดกด เบรกมือลงไปนะครับก็คือกดปุ๊บแล้วก็ กดเบรกมือลงไปได้เลยนะครับเมื่อนะครับเมื่อปลดเบรกมือเรียบร้อยแล้วปั๊บแล้วก็ ยกเท้าออกจากเบรกนะครับค่อยๆไหลไปนะครับหรือว่า รถเขาออกเขาออกไปแล้วเราก็ ยกเท้าจากเบรกแล้วก็เติมคันเร่งไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นการนะครับใช้เบรกมือนะครับอยู่ระหว่างช่วงที่เราติดไฟแดงนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็จะช่วยนะครับให้ให้เราเนี่ยไม่เมื่อยเท้าไม่เมื่อยน่องนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการลดนะครับ ความปวดเมื่อยนะครับจากเท้าที่เราเหยียบเบรก เป็นเวลานานๆนะครับ และทีนี้นะครับอย่างสมมติว่านะครับมีไฟบอกตรงไฟแดงนะครับ นับเวลาถอยหลังเราจะทำยังไงนะครับถ้าเรา อยากจะ ยกเท้าออกจากเบรกนะครับนานๆนะครับ เรารู้แล้วเวลามันนาน เรารู้แล้วครับว่าเวลามันนานเราจะทำยังไงนะครับก็เพื่อนๆนะครับเหยียบเบรกนะครับ นะครับแล้วกดนะครับ เกียร์ไปที่เกียร์ N นะครับแล้วก็ดึงเบรกมือนะครับถ้าเป็นรถ ที่มีเบรกมือไฟฟ้านะครับก็ดึงเบรกมือไฟฟ้านะครับง่ายๆเลยครับก็ทำอย่างนี้นะครับ สมมติว่านะครับถ้าเป็นเบรกมือไฟฟ้าทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ สำหรับเบรกมือไฟฟ้านะครับทำยังไงนะครับนี่ครับเราก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าอันนี้นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็จะเป็น เป็นเบรกมือที่ที่ทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ก็จะมีการ มีสมองกลนะครับของ อี ซี ยู เข้ามาช่วยทำงานนะครับ แต่ถ้าเป็นเบรกมือธรรมดานะครับ เราก็จะใช้นะครับเบรกมือ เราก็จะควบคุมด้วยตัวเองนะครับ ไม่ได้ เราก็จะทำการปลดแล้วก็ใช้เบรกมือด้วยตัวเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ จะมีการใช้นะครับการคำนวณเข้ามาช่วยด้วยนะครับ นะครับ การใช้เบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ เมื่อเราจะใช้นะครับ เราก็นะครับเอามืองัดขึ้นมาครับ นี่ครับ เมื่องัดขึ้นมาครับ เมื่องัดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะนะครับ นะครับ ที่หน้าจอนะครับก็จะขึ้นนะครับ นี่ครับสีแดงนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว P สีแดงนะครับ ในการใช้งานนะครับ แล้วเบรกมือไฟฟ้า เวลาเวลาเราจะปลดเบรกมือไฟฟ้าปลดยังไงนะครับ เวลาเอ่อเราจะปลดเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีอยู่สอง สองวิธีนะครับ ก็คือวิธีแรกนะครับ กดลงไปอย่างนี้ครับนะครับเบรกมือเบรกมือไฟฟ้าหายไปแล้วนะนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือการปลดเบรกมือไฟฟ้า แบบแบบแรกนะครับ แล้ววิธีปลดเบรกมือไฟฟ้าอย่างที่สองเราทำยังไงนะครับ ก็นะครับยกเท้าจากเบรกนะครับแตะคันเร่งครับ นี่ครับ มันจะ automatic นะครับ ยกเลิกเบรกมือไฟฟ้าให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ นี่ก็คือเบรกมือไฟฟ้านะครับ ข้อดีของเบรกมือไฟฟ้านะครับ เวลาเราใช้งานเราก็ใช้ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ สะดวก มากกว่าเบรกมือธรรมดานะครับ ถ้าเป็นเบรกมือธรรมดาเนี่ยนะครับ เราต้องเหยียบเบรกแล้วก็ปลดด้วยมือเองโดย ปลดด้วยมือตัวเราเองนะครับ เราถึงจะไปต่อได้นะครับ แต่ถ้าเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยเราเติมคันเร่งปุ๊บมันก็จะปลดให้ automatic แล้วก็เราก็ขับต่อไปได้เลยนะครับ และนั่นนะครับก็คือข้อดีของเบรกมือไฟฟ้านะครับสำหรับเบรกมือธรรมดาล่ะนะครับ ก็เรานะครับก็ดึงเบรกมือเบรกดึงเบรกมือขึ้นมานะครับ เมื่อดึงเบรกมือขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ยกเท้าออกจากเบรกนะครับ แล้วก็พักเท้าไปได้นะครับแล้วทีนี้เมื่อนะครับรถไหลนะครับ หรือว่าติดไฟแดงนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเอาเท้าเหยียบที่เบรกก่อนนะครับ เอาเท้าเหยียบที่เบรกนะครับ แล้วก็ ปลดเบรกมือนะครับ ด้วยการนะครับ จับที่เบรกมือแล้วก็กดนะครับ แล้วก็ปลดลงนะครับ แล้วก็ ยกเท้าออกจากเบรกนะครับ แล้วก็มาเติมคันเร่งนะครับ อันนี้ก็คือในการใช้เบรกมือธรรมดานะครับ อันนี้อันนี้ก็คือเป็นการใช้เบรกมือธรรมดาสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ยังที่รถยังไม่มี auto brake hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็ใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเพื่อนๆนะครับ ติดไฟแดงนานๆนะครับ เพื่อนๆก็ใช้เบรกมือไฟฟ้านะครับ ถ้าเพื่อนๆมีรถมือถ้าถ้ารถเพื่อนๆนะครับมีมีเบรกมือไฟฟ้าก็ใช้เบรกมือไฟฟ้า แต่ถ้ารถเพื่อนๆนะครับ มีเป็นเบรกเป็นเบรกมือธรรมดานะครับ เพื่อนๆก็ถ้าติดไฟแดงนานๆนะนะครับ ผมย้ำนะครับว่าติดไฟแดงนานๆนะครับ เลื่อนเกียร์จากเกียร์ D ไปที่เกียร์ N นะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้ว ถ้าเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆนะครับถามเขาว่าพี่ตั้มครับ เราเปลี่ยนไปใส่เบรก P ได้ไหมนะครับพี่ตั้มเคยเคยบอกว่า P คือพักจอดพักนะครับ เราจอดพักอยู่ เราก็ใส่เกียร์ P ได้ไหมนะครับ เป็นผมผมไม่แนะนำครับ จอดพักนี่คือจอดนิ่งนะครับ ดับเครื่องเลยนะ ไม่ใช่จอดเฉยๆนะครับ ถ้าถ้าจอดเฉยๆนะครับ อย่างเช่น เราจอดอยู่หน้าเซเว่น เราเข้าไปจอดตามตึกตามห้างนะครับ อันนั้นจอดได้ครับ แต่ถ้าจอดบนถนนจอดติดไฟแดงจอด ช่วงรอการขับเคลื่อนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ถ้านะครับ ถ้าติดไฟแดงนั้นนานนานเรารู้ว่ามันติดนานจริงๆนะครับ เราก็ใส่เกียร์ N นะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือนะครับ แต่ถ้ามันติดแป๊บเดียวนะครับ เราก็ดึงเบรกมือนะครับ ดึงเบรกมือขึ้นมาเฉยๆเลยนะครับ หรือว่าใช้เบรกมือไฟฟ้าหรือว่า auto brake hold ก็ได้ครับ แล้วก็ยกเท้าออกจากเบรกนะครับ แล้วก็ เวลาเพื่อนๆใช้นะครับ ทำไมผมถึงไม่แนะนำนะครับทำไมผมถึงไม่แนะนำให้ใส่เกียร์ P นะครับ การใส่เกียร์ P นะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุมานะครับ รถชนท้ายนะครับ มีรถสิบล้อนะครับ เบรกแตกวิ่งมาชนท้ายปึ้งนะครับ เกียร์เพื่อนๆก็จะพังนะครับ พังจะพังง่ายกว่า ตอนที่เราอยู่เกียร์ D หรืออยู่เกียร์ N นะครับ แต่ถ้าใส่เกียร์ P ปุ๊บเนี่ย ถ้ามีรถมาชนท้ายแรงๆนะครับ ระบบเกียร์ก็จะพังนะครับ ผมก็แนะนำว่าอย่าใส่เกียร์ P ดีกว่านะครับ ถ้า รถติดแป๊บเดียวนะครับ ติดแป๊บเดียวก็ก็อยู่ที่เกียร์ D นะครับ เท้าอยู่ที่เบรก หรือถ้าเพื่อนๆเมื่อยเท้านะครับ ไปออกกำลังกายมาก็ดึงเบรกมือนะครับ หรือไม่ก็เบรกมือไฟฟ้า หรือ auto brake hold นะครับ แต่ถ้าเราเห็นแล้วล่ะ เวลามันวิ่งอยู่บนไฟแดงนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยอะไรเงี้ย เราก็เลื่อนไปเลื่อนเกียร์ไปที่เกียร์ N นะครับ แล้วก็ ดึงเบรกมือนะครับ ก็อย่างนั้นก็ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าเพื่อนๆจะทำอย่างนั้นก็ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการใช้ฟังก์ชันนะครับในรถนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เมื่อเพื่อนๆติดไฟแดงนะครับอ่าแล้วก็หรือว่าติดรถนะครับรถติดรถไหลๆนะครับ ในเวลาเราขับรถนะครับในเมืองหลวงนะครับขับรถใน สถานที่จราจรหนาแน่นนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม